น้ำเพชรน้ำค้างครับประวัติโดยย่อประชาสัมพันธ์ให้ทราบแต่ส่วนร่องน้ำแดงนั้น ไม่ใช่ใครที่ไหนครับของท่านนายกสมนึกธนเดชากุล
ถูกต้อง
นายกเทศบาลนครนนทบุรีครับ คุณปรวีหอยสัง เจ๊หน่อยโคตรปืนสนับสนุน
คู่ต่อไปชัดชัยกับสุวรรณหงษ์เตรียมเลยนะครับ
ออกมาแล้ว
กรรมการสะบัดธงลงน้ำน้ำกระจุยกระจายฝุ่นตลบกบลำน้ำนา ที่ว่าการสารกลางจังหวัดปทุมธานีหลังเก่าผายบนผายเบียดกันมาตั้งลำเรือได้ผายแรงจัดแสงมาล่องน้ำตะวันใหญ่น้องท็อปบอกว่าเพชรน้ำค้างมันไม่มาไม่ธรรมดาดูตอนต่อไป
เอาละครับดูสิว่าผ่านมา100 เมตรแรกดูตามสายตาเพชรน้ำค้างปั่นซอยถี่ยิบเลยดูสิว่าสาวเมืองนนท์สาวเมืองนนท์สาวเมืองนนท์วันนี้จะมาเต็มร้อยเต็มล้านหรือไม่ในเมื่อเพชรน้ำค้างกดไปไผ่ไล่บทไล่บี้ไล่ขยี้กันมาดูสิว่าระยะสุดท้ายใครอยู่ใครไป
ในระยะนี้เขาบอกว่าเป็นระยะฉกรรจ์ผ่านมาเหลือประมาณ120 เมตรสุดท้ายเอาไว้ดูในน้ำสาวเมืองนนท์ล่องน้ำแดงฝั่งนู้นไล่กดได้ก่อนไล่กดได้ก่อนจะตามทันหรือไม่จะตามทันหรือไม่จะตามทันหรือไม่กดไปภายไล่เบียดว่าเพชรน้ำค้างดีออกไม่ออกเพชรน้ำค้าง
โอ้ แล้วประมาณ80 เมตรสุดท้ายเอาละไว้บอกว่าน้ำค้างเมืองนนท์น้ำค้างเมืองนนท์น้ำค้าง
เมืองนนท์ เมืองนนท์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 
น้ำค้าง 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 โอ้โห
โอ้
เส้
ย
นชัย
โอ้ย
ใจเย็นเย็น
เกือบไปแล้ว
ใจเย็นเย็น
ครับผลการตัดสินจากคณะกรรมการ ตัดสินให้เรือ เพชร น้ำค้างร่องน้ำน้ำเงินเป็นเรือชนะเพชรน้ำค้างร่องน้ำน้ำเงินเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
คู่ต่อไปเตรียมเลยนะคะสำหรับ